สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
บารมีหลวงปู่ตือ เอาลุกขึ้นมาฟ้อนลุกขึ้นมาฟ้อนอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวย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  รวยสุขผู้สุขคน รวยเบิดหลายเดี๋ยวได้จะมือเลขมืออื่นเนี่ย ขอบคุณขอบคุณ ทีมงานสภาวัฒนธรรม ได้มาเสกมาย่างขอคือคอยเนี่ยคนบักหลายหนึ่งเอาขอลูกศิษย์ลูกหาขอเสียงลูกศิษย์นะ ขอเสียงนะ ขอให้ร่ำให้รวย ผู้ใดฟ้อนผู้นั้นมีโชค ว่างเลขที่ออกมือเอาหัวหมูไปเลยครับเอาหัวหมูไป แต่ไปบอกไปกล่าวด้วยคนที่เอาคุยวัดบ้านท่าม่วงเฮากับคณะกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนรับผิดชอบได้อ่าลูกเต้าคนไปเรียนไปเป็นครูอยู่ต่างจังหวัดอ่า และก็ครูทศพลสุริโย พุธแรกของเดือนหกกราบนมัสการขอพรพระปฏิเหนือนะครับแม่สุขตอนเหนือแต่ถวายปัจเจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสจขวัญใจของชาวปทุมรัฐนะครับ สังขรณ์วัดวาอารามแล้วก็มาปีละครั้งใครที่ยังไม่ได้กราบไหว้ ขอพรพระประธานพรแล้วก็พระสังฆจารย์ นะครับอย่างนี้สุดยอด แม่ทีตาลดงบริจาคจตุปัจจัยมาหนึ่งร้อยเปิดหูเปิดตาให้สว่างสวัยเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยซื้อได้นั่นนั่งดีได้มาบูชาผ้าไตรดอกไม่ใช่บูชาผ้าไตรสิเนาะของพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้และถวายจตุปัจจัยพระสององค์นี้นะครับ ตามตำนานเก่าแก่ก็ประมาณ
ในการจัดงานนะครับได้วางกำหนดไว้ นะครับเพื่อให้มันเป็นไปนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับผู้ที่มาเดินทางมานะครับ
ให้ลูกหลานนี่พิจารณาตัวให้มันคัก เฮ็ดจังใดมันสิดี เฮ็ดจังใดมันบ่ดีอย่าใส่เฮ็ดว่าทำสิ่งขะลำอาศัยเฮ็ดให้เอาของดีมาใส่เอาของใหญ่มาแทน ใส่ ไป
มีแต่ใส่ปูรักสมรักษาให้อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุ
โอ้ยบ่ผู้ใหญ่ว่าหนีจักเที่ยละ
ข อ่าให้ให้อยู่ดีเป็นสุ
ผลฟ้าที่ดีบ่ล่ะพระนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับพี่น้องโมทนาบุญก็ขอเชิญได้ที่กองอำนวยการสิ่งไหนที่เป็นความสุขเป็นพระที่ปกปักรักษาบันดาลให้กับพี่น้องเราทุกคนได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเชิญนะครับอ่าอย่าลืมเด้อผู้ใดเอาหัวหมูมาแล้วนี่
ข
อ่าคณะกรรมการใครเอารถไปส่งพระคุณเจ้าด้วยคณะกรรมการใครขับรถน้อยแล้วก็คุณแม่บัวศรีตาลดงนะครับพ่อบุญอานันต์จำปาเทศเนี่ยน้องผู้ใดเป็นเจ้าภาพลงท่านนะครับ เออ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ สวมายังพันเตวิสุงวิสุงรังอภิปูชยามาอิมิ นาสักเกนาสหปัญจศีล
พุทธังสรณังคัจฉา พิธีนะครับในการบวงสรวงต่อไป นะครับ แต่ยังมีพื้นที่พอที่
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เป็นพระเก่าแก่ที่ดูแลพี่น้องพุทธศาสนาจงช่วยดลบันดาลให้กับครอบครัวของแม่สำรวยนี่ล่ะกันง่ายๆเออให้ประสบความสำเร็จให้สุขภาพเออแม่สำรวยเลยพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดหูให้มีงานหลายๆเออแม่สำรวยเอาไปมาโจกกระเป๋ามาอีกแล้วแทงสี อ่านเขียนบอก อ๋อเขียนอีกห้าสิบบาทขอให้เจ้าสุขภาพร่างผู้ตื้อเลยลูกหลานก็มาเห็นบุญจริงแล้วหลวงปู่ตื้อมาเบิ่งกันเด้อ
สองสามสี่ห้าทดสอบ
นายกอบต พี่น้องครับขอเสียงปรบมือพี่น้องครับ
test สองสามสี่ห้าทดสอบ
นายกอบตสมพงษ์มาล่าเลยครับ
สองสามสี่ห้าทดสอบ
โอเคออกไปไม่ดี โอเคออกวะ
ยายเจ้าไหนมาแอบติดโตแถ ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ด้วยนะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมพระป่าซึ่งมาจาก
One two three สองสาม
เลขาแล้วก็ทีมงาน
สาธุเด้ออีพ่อใหญ่ตื้อแสนคำ ลูกหลานก็ได้เอาหัวหมูมาให้พ่อใหญ่ก็คือเลี้ยงประจำปีของครอบครัวโลโหเด้อ ทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งหลานมาขอบมาให้พ่อใหญ่รักษา เอามาไหว้พ่อใหญ่ทุกปีให้อยู่ดีมีแฮง ลูกหลานไปไสมาไสให้พ่อใหญ่นำตุ่มนำเหลี่ยม เดินทางไปไกลมาไกลทั้งไปทั้งกลับให้มีแต่ความ ปลอดภัยปกปักรักษาลูกหลานเด้อผ่านไปผ่านมา สิ่งใดลูกหลานเว้าบ่ดีหรือสิเว้าเด้อบ่คิดบ่หยังก็อย่าให้พ่อใหญ่ถือสมถือสาเด้อ มื้อนี้ตกปีตกเดือนลูกหลานก็เอามาถวายพ่อใหญ่ ก็สิ่งใดลูกหลานคิดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุ
ก็เมื่อครั้งแตะกอนผู้เฒ่าโบราณนี่เพิ่น เพิ่นฝัน มีมีคนอยากมานอนนำ
อืม
เพิ่นเรื่องเพิ่นเลยลงไปมุดนี่ อ่ามองนี่ละมองที่เออตามตามภาพที่เขาเห็นนี่คือ
ตามภาพที่เขาเห็น เออ
เพิ่นไปมุดแล้วเพิ่นไปเห็นหัวเรือ
อืม
เออหัวเรือมันโผล่ขึ้นมาอยู่สองลำ
อืม
เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ทางเจ้าวาดพระครู
หลวงปู่ทองสุขอ่า
สถิตบุญญพรเออ เราอดีตเจ้าคณะอำเภอเราก็เลยมา เอื้อนชาวบ้านมา มาทำพิธีเอาขึ้นนี่
อืม
คนหลายนี่นี่
อืม
นี่ตอนขึ้นแล้วมันก็มีพิธี ทำพิธีทางศาสนาพร้อม อ่ะ แรกๆก็สิพอจะพอเรือก่อนเอาเรือขึ้นมาก่อน
อืม
พระพุทธรูปประจำคูบ้านคูเมืองเนี่ย
จากภาพที่เขาเห็นนี่คือลำน้ำเสียว
จัง เอออันนี้คือลำน้ำเสียว
เออ
ตอนเอาขึ้นที่แรกเนี่ยได้มาขันคู่รอบ
กัดน้ำไว้
เมื่อขันคู่รอบเราก็สูบน้ำออก
เออ
มันบ่สำเร็จกับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะเพิ่นเอาพระเพิ่นเอาเรือขึ้นก่อน
อืม
อ่ามาหลังๆเนี่ยเพิ่นจึงเอาพระขึ้นมานำก้น
อืมห่างกันโดนบ่
อ่า ห่างกันประมาณสองหรือสามปีสองปีขึ้นได้ละ
สองปี
เออปีปีหนึ่ง
เออเอาเอาเรือขึ้นก่อนยังเอาพาขึ้น
เออ แมน
เออ ก็เลยเป็นที่มาของ บุญดาพระ
แมนอ่าก็เลยทำพิธีตลอดมาตั้งแต่ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจนถึงป่านนี้
อืม
นะครับเพราะงี้ก็อยู่ประมาณอายุสิบสองปีเดี๋ยวนี้ก็หกสิบปีรวมแล้วก็สิประมาณสี่สิบแปดปีเฉพาะทำกิจกรรมตัวนี้
เออแสดงว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือเขาอาศัยช่วงนี้แหละมันบ่เฮ็ดอืม
เออ แมน เพิ่นก็เลยจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา
เอิ้นว่า
บุญท่าพระ
บุญท่าพระ
บุญประเพณีบุญท่าพระคือบุญบวงสรวงว่าไงบุญบวงสรวงหลวงปู่ตื้อ
เออ เออ